สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการตั้งค่าการชำระเงินใน Woocommerce นะครับ ให้ไปที่ Woocommerce แล้วคลิก Setting ครับ ให้คลิกที่ Payment ครับ ให้ไปที่รายการการโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารครับ ให้ไปคลิกที่ Setup ครับ สามารถตั้งชื่อ Title เป็นภาษาไทยได้ครับ ในส่วนของ Account Detail ให้ใส่รายละเอียดของธนาคารไปครับ เสร็จแล้วกด Save Change ครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับการตั้งค่าการชำระเงินผ่านธนาคาร ต่อไปจะเป็นการตั้งค่าการชำระเงินด้วยบัญชี PayPal ครับ ให้ใส่อีเมลที่ใช้สมัคร PayPal ไปครับ เสร็จแล้วกด Save Change ครับ ต่อไปจะเป็นการตั้งค่าการชำระเงินเป็นเช็คนะครับ ให้ตั้งชื่อ Title ครับ ให้ใส่รายละเอียดไปครับ ให้ใส่ข้อความหลังจากสั่งซื้อสินค้าสำเร็จว่าต้องทำอะไรนะครับ เสร็จแล้วกด Save Change ครับ ต่อไปจะเป็นการตั้งค่าการชำระเงินแบบเก็บเงินปลายทางนะครับ ให้ใส่ Title Description และคำอธิบายหลังการซื้อให้เรียบร้อยครับ สามารถกำหนดเงื่อนไขเพิ่มเติมได้ครับ เสร็จแล้วกด Save Change ครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับการตั้งค่าการชำระเงินใน Woocommerce ขอบคุณครับ